สวัสดีครับเพื่อนๆ โทรศัพท์ของเรานะฮะเมื่อเวลาใช้แบตมันก็จะหมดใช่ไหมครับทีนี้เมื่อแบตหมดเราก็ต้องชาร์จแบตแต่ว่า ชีวิตผมเนี่ยนะครับผมเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆนะฮะผมจำเป็นก็จะต้องใช้โทรศัพท์และก็จะต้องชาร์จแบตเหมือนกันนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการชาร์จแบตในรถยนต์ของผมนะครับผมก็จะต่อระบบไฟนะฮะระบบไฟก็คือไฟแบตเตอรี่ของเรานี่แหละเนาะคือพูดง่ายๆว่าโทรศัพท์เราเนี่ยสามารถชาร์จแบตกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้แต่ว่าต้องมีวิธีการเดินสายไฟหรือว่าเดินจุดชาร์จแบตของเรานะครับ ซึ่งระบบการต่อของผมก็ต่อแบบง่ายๆเลยนะครับสายไฟเส้นนี้เป็นสายไฟบ้านนะฮะ ซึ่งผมต่อจากด้านหลังมาสู่ด้านหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการต่อก่อนนะครับวิธีการต่อก็คือผมจะใช้ สายนะฮะสายเส้นนี้นี่พูดง่ายๆว่าเขาจะมีดำกับขาวอยู่ด้านในนะฮะเห็นไหมครับเส้นนี้คือเส้นดำเส้นนี้คือเส้นขาวเวลาที่เราผ่าออกมาแล้วเนี่ยนะฮะผ่ามาแล้วก็จะมีดำเส้นหนึ่ง ขาวเส้นหนึ่งเส้นขาวเนี่ยผมจะใช้เอามาต่อกับขั้วบวกนะครับนะฮะก็คลายน็อตออกมาแล้วก็ ต่อได้เลยนะฮะคลายน็อตออกมาแล้วก็ขันบีบให้แน่นนะครับขั้วต้องแน่นนะฮะ โอ้สายอะไรนักไม่รู้อีลุงตุงนางเลยนะครับอันนี้เป็นสายปั๊มลมนะ อันนี้เป็นสาย ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับแล้วผมก็จะใช้สายสีดำเอามาขันกับน็อตติด เป็นขั้วลบนะครับก็คือขันบีบกับน็อตเลยนะจะได้แน่นๆนะฮะนี่เราต้องให้แน่นไว้ก่อนนะครับ ส่วนหม้อแบตนั้นผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มจะไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วแหละนี่ ดูดิ ตั้งแต่23เดือน3ปี61ถึง65นี่เขาบอกว่าแบตเตอรี่มันจะอยู่ถึง65เอ๊ ปีนี้มัน6อะไรแล้วเนี่ย64ไม่น่าจะถึงนะฮะเพราะว่ารู้สึกมันเริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเอาเป็นนั้นว่านี่ต่อขั้วบวกเสร็จขั้วลบเสร็จแล้วฮะแล้วสายไฟ ชุดนี้นะครับผมก็จะแหย่ลงไปใต้ท้องนะครับนะฮะก็จะมีวิธีการเดินอยู่ใต้ท้องนะครับซึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะ ต่อออกมาจากใต้ท้องเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ นี่ก็ต่อมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ต่อผ่านมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าใต้ท้องเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะจะต่อกันยังไงนะครับ จะพันพระเทปกันยังไงหรือเอาไปสอดตรงไหนก็แล้วแต่แต่พยายามอย่าไปให้โดนเหล็กเยอะนะครับ นะอย่าไปโดนจุดที่มันเป็นจุดยืดหยุ่นของรถได้นะครับแล้วก็จะต่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ต่อขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับซึ่งกระบะรถผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะฮะ เพราะว่าของผมเนี่ยจะมีแอร์แล้วก็ผมจะเจาะกระบะนะฮะ จะเจาะกระบะอยู่ด้านใน ซึ่ง เวลาเราเจาะกระบะแล้วเนี่ยนะฮะตอนที่ผมไปทำแอร์ นะครับ ผมจะให้ช่างเขาเจาะกระบะเลย นี่ เจาะขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะนี่ครับ เห็นไหมครับผมจะเจาะกระบะเลยเพื่อต่อท่อแอร์นะฮะและผมก็ให้เขาใช้สายไฟเส้นที่ผมต่อจากขั้วหม้อแบตนี่แหละครับนะฮะเอาขึ้นมาด้วยนะครับก็คือเราจะได้ ทาซิลิโคนทีเดียวเลยนะซิลิโคนนี้ก็ยิงเอาไว้สำหรับกันน้ำเนาะเผื่อน้ำเข้านะครับ แล้วก็ใช้สายไฟร้อยขึ้นมาพร้อมกับท่อแอร์ นะฮะ ที่ผมเลือกเจาะกระบะเพราะว่า บางคันนะครับที่ไปเดินแอร์ด้านหลังรถเนี่ยนะครับคือให้มันเสียบอยู่ด้านนอกของกระบะกับช่วงเก๋งนะฮะทีนี้มันจะมีปัญหาเพราะว่าช่วงกระบะกับช่วงเก๋งเนี่ยความกว้างมันนิดเดียวเองนะครับบางทีท่อแอร์เนี่ยมันอาจจะแตกได้หรืออาจจะมีปัญหาได้และมันอาจจะทำลายสีรถด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบกระบะหรืออาจจะเป็นตัวเก๋งเพราะว่ามันจะอยู่ในช่องแคบนะครับแต่ผมใช้วิธีการเจาะกระบะดีกว่ามันจะได้แยกส่วนเลยแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องท่อ แอร์แตกด้วยนะครับก็คือให้อยู่ด้านในเลยนะช่างเขาก็จะทำแบบ ใช้หนังมาหุ้มให้มันสวยๆหน่อยนะก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าถึงอยู่ด้านในรถก็ไม่ได้มีผลนะครับส่วนนี้ก็คือตัวแอร์ของผมนะครับผมใช้แอร์ Carryboy ตัวนี้ นะติดตั้งมามือหนึ่งนะครับ 13,000 บาทนะฮะ ก็สามารถเร่งได้3 step นะครับ ก็ จะ1 ปีละ10 เดือนไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเสียงก็ค่อนข้าง ไม่ดังเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าดังกว่าแอร์ข้างหน้านิดนึงแต่ก็ถือว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าดังจนรำคาญนะครับ เขารับประกัน1 ปีนะฮะ ก็ 13,000แต่มือสองก็มีนะครับมือสองเนี่ย 7,500 บาทรับประกันแค่3 เดือนนะครับแต่ผมไม่เอานะฮะผมเอาตัวนี้เป็นแอร์ใหม่เลยนะ เปิดใหม่ๆมันจะดัง เลยนะฮะโอเคนะเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบไฟนะครับระบบไฟก็คือนะสายไฟก็จะ ผ่านมาตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตัว ชาร์จแบตของเรานะครับซึ่งตัวชาร์จแบตตัวนี้เราก็หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยเนาะ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะใช้ ตัว เสียบชาร์จแบตของเรานี่แหละนะฮะเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปตัวนี้ก็เป็นตัวพัดลมนะครับผมก็จะมีพัดลมไว้1ตัวเอาไว้สำหรับเวลาร้อนๆนะฮะเราก็สามารถเปิดพัดลมได้นะครับนี่ เสียบพัดลมพัดลมตัวนี้ก็เป็นพัดลม12 โวลต์นะฮะ เปิดได้นะครับ มีเร่งได้เบาได้นะครับ เวลาเรานอนเล่นอยู่หลังรถโดยที่เราไม่ร้อนจนเกินไป นะฮะหรือว่าเราจะนอนหลับก็แล้วแต่ในตอนกลางคืน ถ้าเกิดว่ามันไม่ร้อนจนเกินไปผมก็เปิดพัดลมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องติดเครื่องเปิดแอร์นะ ผมก็เปิดแค่เฉพาะพัดลมให้อากาศมันหมุนเวียนนะครับก็เปิดหูช้างนิดนึงประมาณนี้นะครับ เปิดสองข้างเลยอากาศจะได้หมุนเวียนแล้วก็เปิดพัดลมนอนเอาก็คือ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อากาศร้อนและเราอยากพักผ่อนให้อิ่มๆเลยเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ติดเครื่องนอนดีกว่า เปิดแอร์นอนนะครับ เราจะได้นอนหลับแบบสบายๆเย็นๆนะครับ มานี่ก็คือ ชุดชาร์จแบตของผมเป็นชาร์จแบต 12 โวลต์นะครับ ก็คือชาร์จแบตโทรศัพท์ทั่วไป ทีนี้ผมจะมีหม้อแปลงไฟเป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟเนาะเขาเรียกอินเวอร์เตอร์ป่ะถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะ ก็คือหม้อแปลงไฟแหละจาก 12 โวลต์มาเป็น 220 โวลต์นะครับนี่ โอเคนะ ผมก็จะมีหม้อแปลงไว้ตัวหนึ่งหม้อแปลงนี้ก็คือใช้วิธีการต่อเข้ากับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ นะอันนี้อาจจะดูแลดูแบบมัน <laughs> น่ากลัวใช่ไหมฮะจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวหรอกนะฮะเพราะว่าไฟพวก 12 โวลต์เนี่ยมันไม่ช็อตอยู่แล้วนะฮะก็ผมก็ต่อก็คือใช้วิธีการต่อก็คือเอาอันนี้เป็นลบนะครับ มันจะมีดำกับแดงใช่ไหมครับมันอยู่ใกล้กันนะแต่ว่ามันไม่ได้โดนกัน เพราะว่ามัน ผมจะเอาซุกๆไว้นิดนึงนะครับ คือให้ขั้วมันห่างกันนะฮะก็เอาสายไฟเนี่ยแหย่ลงไปตามร่องนี่นะครับแหย่ลงไปตามร่องนี่ แล้วก็ให้ขั้วบวกมันอยู่ตรงนี้ขั้วลบมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็หม้อแปลงไฟผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับก็จะไม่โดนกันนะ เวลาที่ผม วิ่งรถผมก็จะหาอะไรรองเพื่อไม่ให้ตัวนี้มันเลื่อนนะครับนะฮะตอนนี้มันยังเลื่อนอยู่แต่เดี๋ยวผมจะต้องหาอะไรรองเพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะฮะชุดนี้ผมก็จะจัดไว้ตรงนี้แหละครับนะฮะเป็นชุดชาร์จแบตนะครับโทรศัพท์ก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่เราเอาไว้ถ่ายทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาเสียบได้เลยนะครับ สามารถเสียบชาร์จแบตได้เลยนะกล้องนี้ก็เสียบ ชาร์จแบต 12 ได้เลยนะครับ โอเคนะอันนี้ก็คือชุดไฟที่ชาร์จแบตของผมเนาะหลายคนงงเอ๊อยู่ข้างหลังนี่เราจะทำอะไรได้บ้าง คือเราจะต้องปรับแต่งแล้วก็ประยุกต์นะครับ เพื่อให้เราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกสบายนะฮะเราเดินสายไฟมาแล้วก็เจาะรูขึ้นมาเลยนะครับใช้สายไฟมานี่ก็คือชุดชาร์จแบตของผมเนาะไม่ว่าจะเป็นชาร์จ 220 หรือชาร์จ 12 ก็ได้นะครับ ชาร์จได้หมดเลย แล้วก็สามารถเสียบพัดลมได้ด้วยนะฮะ ขอเปิดพัดลมนิดนึงร้อนนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นชุดแอร์นะครับ ส่วนวันนี้ผมได้ ทำความสะอาดนะฮะในห้องนอน <laughs> พูดง่ายๆเลยว่าแฟนเขาช่วยทำความสะอาดให้นะครับเขาเห็นว่ามันรกนะครับ ก็เลยช่วยกันทำความสะอาดนะฮะก็จะจัดของใหม่ นะครับ จัดของใหม่แล้วก็จะใช้น้ำยาขัดหนังตัวนี้นะฮะก็ขัดพื้น นะครับ ส่วนเบาะที่ผมนั่งอยู่นี่แหละนะฮะมันจะสามารถแยกได้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่ามันจะสามารถแยกได้ ก็คือผมสั่งทำมา ด้วยความหนาอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ จะเป็นฟูกนุ่มๆ ทำมาชุดหนึ่งประมาณ 3,000 บาทนะครับ ก็แพงอยู่พอสมควรนะ ถ้าใครหาร้านถูกๆทำได้ก็ลองหาดูนะ แต่ที่ผมทำเนี่ยรู้สึกจะแพงนิดนึง 3,000 แต่ไม่รู้ว่าเขาทำกันราคานี้เปล่า ผมก็เพิ่งมีคันแรกเหมือนกันนะฮะไอ้รถนอนเนี่ยนะครับ โอเคเนาะก็ด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นพื้นธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ กระบะของผมก็จะเป็น กระบะแม็กไลเนอร์เป็นเก่านิดนึงนะ เพราะผมใช้งานมา 3 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะฮะเราก็ ใช้ฟูกตัวนี้แหละนะฮะเอามาปูอีกทีนึง แต่ถามว่าทำไมผมถึง ไม่ยอมทำฟูกยาวไปสุดเลย เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ ผมจะ เอา กล่องตัวนี้วางไว้ตรงนู้นนะครับนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นะครับ อาจจะมีเก้าอี้ แล้วก็มีขวดน้ำมีอะไร แต่ที่ผมเว้นที่ช่องว่างไว้ เพราะว่าผมต้องการ เอารองเท้าวางนะครับ เพราะรองเท้าเราเนี่ยถ้าจะขึ้นมาบนฟูกเนี่ยมันก็จะเปิดปะไปหมดเลย นะฮะเราก็เอารองเท้าวางไว้ตรงนี้ เวลาเรานอนนะครับ เราไม่ได้เอารองเท้าไว้นอกรถ แต่ถ้าเรานอนที่แบบว่า ปลอดภัยนะฮะรองเท้าก็สามารถเอาวางไว้บนนอกรถได้ แต่ถ้าเราไปนอนบางที่ที่มันดูว่า เดี๋ยวรองเท้าเราหาย หรือเราไม่อยากให้รองเท้าเราเปียกฝนเนี่ยนะครับ เราก็เอารองเท้าเรามาไว้ด้านในได้ ผมจึงทำเบาะมาไว้แค่นี้ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสูงแค่ประมาณ160หน่อยๆนะครับ มันก็สามารถที่จะนอนตรงนี้ได้แบบสบายๆนะครับ พื้นที่มันก็ยาวพอนะฮะยาวพอที่จะให้ผมนอนนะครับ ส่วนหมอนกับผ้าห่มนั้นผมเอาลงไป ซักหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อาจจะไม่มีอะไรในตอนนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ก็แค่จัดของ ให้เรียบร้อยก็เท่านั้นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู วิธีการต่อ ที่ชาร์จแบตมาหลังรถนะครับ ก็ต่อแบบง่ายๆเลยนะ มันไม่ยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสมันว่ามันจะต้องต่อให้มันดีนู่นนี่นั่น เราเอาเท่าที่เรา สะดวกนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ก็พอแล้วครับนะฮะนี่ก็คือรถยนต์ของผมที่ผมปรับแต่งมานะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะต้องทำความสะอาดกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ <coughs> จะได้เก็บของให้เรียบร้อย รอชมคลิปต่อไปครับนะฮะว่า ผมจะเก็บของแล้วเรียบร้อยได้ขนาดไหนนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ